สวัสดีค่ะ เพื่อนๆ วันนี้มีอาหารมาให้ชมอีกแล้ว ตัวนี้จะเป็นวันนี้มีน้ำพริกนะคะ น้ำพริกกะปิค่ะ ตัวนี้น้ำพริกกะปินะคะ แล้วก็ ผักจะมีมะเขือ แล้วก็แตงกวา แล้วก็จะมีหมูทอดไก่ทอดนะคะ แล้วก็จะมีแกงอ่อม แกงอ่อมไก่นะคะ ใส่ฟัก แล้วก็ตัวนี้วันนี้ได้เป็นนมนะคะ ค่ะ ตัวนี้จะเป็นนม แล้วก็ตัวนี้จะเป็นน้ำมะเขือเทศค่ะ ถ้า ถ้าเรา ทานพวกโปรตีนหรือว่าพวกอะไรที่ ที่ไม่ได้มีกากใยเยอะๆ เราก็ทานพวก น้ำ น้ำ น้ำผลไม้เสริมแบบนี้ก็ได้นะคะ ตัวนี้จะเป็นน้ำมะเขือเทศอะค่ะ แล้วตัวนี้ก็จะเป็นนม ซึ่งนมอะ Mali ชินแล้ว คือติดแล้ว ติด ติดดื่มนมนะคะ ชอบมากเลย แล้วก็ถ้าวันไหนไม่ได้ทาน ไม่ได้ดื่มนมก็คือต้องหามาให้ได้อะค่ะ วันนี้แค่นี้ค่ะ ไม่ค่อยได้เยอะเท่าไหร่ เพราะว่าซีเรียลก็วันนี้ไม่ค่อยอยากจะทานค่ะ ไม่ค่อยอยากทานซีเรียล อันนี้น้ำพริกกะปิ น่าทานไหมคะ ลองดูนะคะ ลองทานเหมือน Mali ดู ช่วงนี้อ่ะ Mali ตัวเบาสบายนะคะ เหมือนสุขภาพจะดีขึ้น เดินก็เหินก็ว่องไวค่ะ ไม่เหนื่อยง่ายไม่อะไร น่าจะโอเคค่ะ ร่างกายชินแล้วกับการทานของแบบนี้ เน้นที่โปรตีนนะคะ น้ำตาลแล้วก็แป้งเนี่ย ถ้าไม่จำเป็นจริงๆเนี่ย Mali จะไม่ทานเลยค่ะ ค่ะ ไหนๆก็โชว์แล้วก็ทานเลยแล้วกันนะคะ